เฮงเฮงทำไมท้องโตจังเลยเดี๋ยวพ่อต้องรีบพาไปหาหมอแล้วมั้งเนี่ย
พ่อพ่อพ่อเดี๋ยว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 เฮงมีเรื่องจะบอก
เออยังไม่ต้องบอกเดี๋ยวพ่อต้องพาไปหาหมอก่อน
คุณหมอ คุณหมอฮะ แมวผมไม่รู้เป็นอะไรฮะเนี่ย ท้องโตมากเลยผมไม่แน่ใจว่าเขาท้องหรือเขาเป็นอะไรหรือเปล่าฮะคุณหมอฝากเช็คหน่อยได้ไหมฮะเนี่ย
โอเคงั้นเดี๋ยวหมอดูให้นะคะ
ครับเองไม่เป็นไรนะลูก เองไม่ได้เป็นไรใช่ไหมลูก
อันนี้เท่าที่คำตรวจดูยังไม่เจอก้อน อะไรนะคะ
ครับ
ส่วนมากเจอเป็นเหมือนไขมัน กว่า
ไขมันนะลูก
ก็ที่เฮงจะบอกพ่อไงว่าเฮงไม่ได้เป็นอะไรเฮงแค่อ้วน และตอนนี้พระโขนงสัตวแพทย์ก็มีโปรโมชั่น 4 แบบด้วยนะ แบบแรกบัตรโปรโมชั่น 2,000 บาท คือรักษาอาการที่เจ็บป่วยนั้นๆ เมื่อรักษาหายดีจบคอร์ส แบบที่ 2 บัตร member 5,000 บาท รักษาทุกโรคอาการเจ็บป่วย สามารถใช้รักษาได้ตลอด 1 ปี ยกเว้น FIP แบบที่ 3 บัตรทำหมัน 2,000 บาท รวมตรวจเลือดทำหมันล้างแผลตัดไหม ไม่คิดค่าใช้จ่ายเพิ่ม ส่วนแบบสุดท้ายคือบัตร FIP 30,000 บาท รักษาดูแลอาการแมวป่วยเป็น FIP ระยะเวลา 3 เดือน ดีขนาดนี้พ่อพ่อพ่อต้องมาจัดโปรโมชั่นที่พระโขนงสัตวแพทย์แล้วนะ